กับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft Serve MC เสกสีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ แล้วก็มาอยู่ในเพื่อนผมมาผมก็มาอยู่กับเพื่อนผมเหมือนเดิมเนาะใช่ไหมคิว
ชิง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 
อ่ะชิงชิงชิง
ตายห่า เล่นไม่เป็นด้วย
เพื่อนผมก็มา โชว์แพ้เหมือนเดิมนะครับอ่ะ เออว่าคิว อ๋อนี่ คิวกูเพิ่งคิดได้ ทำไมเราไม่ขุดเพชรจากตรงนี้วะ เวลาของเราไม่ครบอ่ะ ว้าทุกคนเราได้5 เม็ดแหลก ทุกคนเราได้มา5 เม็ดเอาคิวเอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ยี่นี่จะเซิร์งกูละ
หมายไม่มีการย่อ
สวาน
ตาย
สวาน กามาเซ่ นี่สโนบอลสโนบอล นี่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  นี่นี่นี่
เชี่ย ตายตายดูครับท่านผู้ชมผมจะสามารถฆ่ามันได้หรือเปล่าโดนแล้วครับโดนหลายดอกมากเลยครับท่านผู้ชม อ้าว คิวจะ
ไม่โดนหรอกอื้อ
เออวะ คิวเอาเพชรไปค้าไป อ่ะ เออมาเดี๋ยวกูค้าเองก็ได้อ่ะ คิวหมวกคิวหมวก อ่ะอ่ะ
กูจะไปฆ่ามันนี่
เคยไปเอ็กซ่าป่ะมึงอ่ะเคยไหมไปเอ็กซ่าเออ
นี่นี่
คิวกลับมาก่อนคิว
เซิร์ฟมันตายดึงเหลืองเหลือง
เคยเจอ pickaxe ไหม
เซิร์ฟมันเหลืองเซิร์ฟมัน
เคยเจอ pickaxe ตบไหม มาดิเก่านักเออเคยเจอ pickaxe ตบตายไหมอ้าวคิวมันตกตายคิวไปนะคุณโรซมี่ตกตายเออช่วยเออชนะละ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยกูโดนซอมบี้ตกตายเนี่ยตีตกตายเนี่ยโอ้โห คนนี้มันเก่งจริงๆเลย อ๋อคิว
เขาเข้ามาแล้วเร็ว
อ๋อ เชี่ยใครเนี่ยอ๋อหยอกหยอกหยอก แล้วก็ไปชนะอีกแล้วก็ชนะอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
วิ่ง ตอนนี้เขาวิ่งอยู่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เขาวิ่งอยู่ไหม เขาวิ่งหรือเขาเดิน
เดิน ถ้าจะวิ่งต้องกด W 2 ครั้งอ่ะ
ไอ้กด W สองครั้งป่ะ
กด W 2 ครั้งคือการวิ่ง
กดแล้วมันไม่มันบางทีมันก็ไม่ติดอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เลย
เอามันจะมีให้ตั้งค่าอยู่คิว ว้าวทุกคนก็ ทีมก็ครบแล้วนะครับ มา ของเรากากเหมือนเดิม <laughs> นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็รอไปนะครับ7วิ เดี๋ยวเราต้องดูด้วยว่าเราจะชนะหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยเช็ดเข้มีดาบด้วย คิวได้ดาบยัง
กูไม่มีเกาะ
เดี๋ยวกลัวเสื้อเอง คิวอาดาบเองได้ดาบยัง เชี่ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ตายคู่เลยนะท่านผู้ชมตายแล้ว
โอ้ ทอดเกลือเลย
ของแบบ จัดเลยครับท่านผู้ชมคือเค็มอ่ะเค็มอ่ะ เดี๋ยวอยู่กับใครเนี่ย อ๋อ
เหลืองมาอยู่กูเพื่อน
ได้ละ
ของแบบโอ้โห
อนาถจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้แม่งไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ แถมไม่ใช่ด่านนี้ด้วยด่านอื่น ผมอยากจะรู้จริงๆนะครับท่านผู้ชมมันไม่มีแบบไหนบ้างที่มันมีทั่งอ่ะแบบทั่งแบบโซโล่นะแบบหมายถึงสกายวอลแบบเล่นเดี่ยวอ่ะ ว่าแม่งโอ้โหเจอของดีแต่ไม่มีทั่ง โคตรเชี่ยเลย อ้อ คนก็เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเกาะเขาน่าจะเป็น TNT อ่ะอ้าวหายไปแล้ว อ๋อเขาเข้ามาแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาเข้าออกออกน่ะ อ้าวนั่นไง คิว ท่านผู้ชมครับผมว่าเราเจอคนเหลี่ยมแล้วล่ะ นั่นน่ะมันเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกอ่ะ อ๋อเข้ามาละ เป็นไม่ใช่คนเดิม คนเต็มนะครับท่านผู้ชม เราก็รอไป20วิเนาะ ก็รอไปนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวมัน
เร็วๆสิเฮ้ย
แล้วมีใครพิมพ์ว่าไม่รู้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมครับของโคตรดีเลยฮะ
แล้วกูล่ะเพื่อน
เกลือ เอาของข้างล่างโคตรดีเลย
ไม่มีเกาะเลย
ของข้างล่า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 ง
ว่ากลัวคนมาไง
ขโมยละเดี๋ยวดูเอง ชึบชึบ ตอนนี้ผมก็ต่อไปตรงเกาะกลางแล้วครับท่านผู้ชม เชียวมีคนมา
เหลือมีคนมาเพื่อนเลิฟ
ห้าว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  สองรุมหนึ่งเหรอไม่กลัวหรอไม่กลัวหรอกกูเอามาตะเข้าใจไหมเอามาตะเข้าใจไหมเอามาตะ ทำไปแล้วท่านผู้ชมครับผมจะตายแล้วไม่ โอ้โห อาบคิวกูตายแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมครับผมตายแล้วไปแล้ว
กูแตะ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมเราไม่ตายนะอ๋อ ฉันยังจะหายใจอึแตกละ คิวสกายบอลแบบโซโล่ไหม
เข้ามาซิ
นี่ไงแบบโซโล่ เดี๋ยวเราได้อยู่อ๋อไม่เราไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย
นายเองว่าเหลือง เดี๋ยววะ
ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ ตอนนี้คนมีอยู่4คนนะครับท่านผู้ชม อ๋อ5คนละ อันนี้ ต้องแปลว่าต้องมีคนเข้าอีก1คนอ่ะถึงจะได้เล่น รอยาวๆอ๋อไปละมาละมาละท่านผู้ชมครับก็มาแล้วนะครับ
แบบ วะ
ฮะ
อยากเล่นลัคกี้บ็อก
Lucky Block เหรอ เมื่อก่อน map นี้มันเคยมีนะ map Lucky Block อะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วนี่ อยู่ดีๆเขาก็เอาออกอ่ะ ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะ ที่จริงตอนนั้นผมชอบเล่น Lucky Block มาก แล้วอยู่ดีๆแบบนี้มันก็ไม่มี Lucky Block แล้วใครยิงมันเนี่ย
ก็มาซิ
อันนี้ชอบเล่นเครื่องเปล่าแล้วอ่ะ ปุ๊บผมก็มา โอ้โห อันแน่ ไม่โดนหรอกเซียน นี่ ท่านผู้ชมครับผมเจอคนโอ้โหมีทีม
มันไม่มีคนเห็นกูหรอกเพราะกูเนียนมากเลย กูกำลังใช้วิชาเนียนขั้นสูงสุดอยู่
ผมเจอ2 รุม 1ครับท่านผู้ชมไปแล้วต้องกินแอปเปิลทองก่อน ไม่ท่านผู้ชมผมจะตกแล้วไม่นะ คนตัวผมตกแล้วนะครับท่านผู้ชม มีแค่ชุดโผ2เองอะอะไรวะ ฉันยังไม่ตายฉันยังจะหายใจเพราะข้านั้นอึด อีกเดี๋ยวก็ตายแล้ว ทำไมกูตายนานจังเลยเนี่ยอ๋อตายละตายละ เชดเค ท่านผู้ชมครับเพื่อนผมยังไม่ตายว่ะแล้วมันอยู่ไหนวะนะ
เขาเก่งไหมล่ะเขาเก่งไหม
โคตรเก่งเลย เดี๋ยวกูอยากรู้อะตอนนี้คือมึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เช่นนี้ก็ไม่ใช่ โอ้คิวอยู่เกาะกลาง คิว ในตัวเองอะมีไอ้นี้ไหม ไอ้ชุดเอ็นช้าน่ะ โอ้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 
โอ้ฟั
เกือบ ตายตายตายอ้าวตายละ ก็ ตายไปอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ้าวเชี่ย คิวมีคนวางลาวาด้วย
ออกกระเถอะ
ให้กดคลิกซ้ายอ่ะ ปึ๊บ
มันมีอะไรน่าเล่นบ้างวะเนี่ย
บ้าออกยังวะ
หามีเกมแป๊บนึง อะไรวะคือ1-1วะ1v1อ่ะไอ้วิดีเกมรูปดาบเหล็กอ่ะกดเข้าไปดู
อ๋อดาบเหล็ก อ๋อดาบเหล็กอันนี้มันจะเป็นแบบ คือมันเป็นแบบสำหรับแบบเลือกสาย PVP อ่ะ
เอออันนี้แหละ
แต่ว่ามันจะมีแต่คนโหดนะ
กามาเซ่
ให้กดตรงคือให้กดคลิกขวาตรงดาบเหล็กอ่ะ กดยัง
หมดแล้วกูอยู่เนี่ย
แล้วมันจะมีถังลาวา
กำลังนั่งปลากลัวอยู่
ถังลาวา อ๋อนี่ไงมึง กดไปตรงถังลาวาพร้อมกันเลย หนึ่งสอง
ของกูไม่
สามปึ๊บ อ้าว
ของกูไม่มีถังลาวาฮะ
หรือถังน้ำก็ได้อะตอนนี้กูเล่นแล้วอ่ะ อ้าว ไป
มึงเล่นแล้วเหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้กูเล่นอยู่อ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นมีเลยวะ
กดตรงถังน้ำอ่ะเอ็งกดยังคิว
เขาอยู่ในมินิเกมอะไรเนี่ย เขาอยู่ในเกมรูปดาบอ่ะ
หวะ ไม่ได้เกมรูปดาบเหรอ ไหนวะ ชิ้นนี้ก็ไม่ใช่ ดาบสีอะไรคิว
ดาบเหล็กกับเพื่อน
อ๋อดาบเหล็กเหรอ ออกมาออกเลย
มันได้อะไรวะ
ไม่คือตรงดาบเหล็กเมื่อเองกดคลิกขวาใช่ไหมมันคือมันก็จะมีสายให้เลือกอ่ะ
แล้วกูต้องเล่นมินิเกมอะไรเนี่ย
ออกเพราะมินิเกมนั้นมันไม่สนุกหรอกเพราะว่ามันมีแต่คนเก่งๆเพียบ
Murder ไหม
ไม่รู้ว่าคนจะเล่นเปล่านะเดี๋ยวคือต้องไปดูก่อนอ่ะ
Murder แล้วมันอันไหนวะน่ะ
ก็ไอ้ตรงรูปธนูอ่ะรูปธนูอ่ะ ท่านผู้ชมครับทำไม Murder มันไม่เห็นมีใครเล่นเลย แบบ
มีเซิร์ฟใหม่ไหม
มีนะมีนะ
เออหาเซิร์ฟใหม่เลยนะ
อืม
เซิร์ฟใหม่มาเซ่
เซิร์ฟ